เข้าปุ๊บวิ่งเข้าหินก่อนเลยนะครับ ไม่ทำอย่างอื่นนะครับ เราน่าจะต้องแย่งกันตียึดบ้านก่อน มาแล้วครับ
กิวว่าแล้วลืมจัด skill อีกแล้ว
เอาเข้ากันแล้วเหรอครับ
เข้าแล้วครับ
วิ่งแล้ว
เข้าแล้ว
วิ่งแล้ว
ไม่มีกล่องวิ่งด้วย มีเขาเรียกอะไรนะ <laughs> ใบ AB กับมิกจุยเฮ้ยแต่โอเคนะ เหมือนเราจะมาก่อนนะ วิ่งให้เร็วกว่านี้ วิ่งให้เร็วกว่านี้
แอบไว้
ตี
ผมไป
เตา
ตีเข้าไป
เฮ้ยฆ่าได้อยู่ตัวนี้
เดี๋ยวเล่าในชุดโลกให้ฟัง
เอาแต้มก่อน
เฮ้ยมาตัวตึงมันมา
เฮ้ยเมด
ทำไมมันเงาเงาอย่างเงี้ย
มันเดอร์มันเดอร์หลุดปะ
เฮ้ย
เฮ้ยหญิงหญิงไงเฮ้ยฮอลแลนด์ฮอลแลนด์โดนว่ะ
อุ้ยมันดักหน้าไว้
ใช่มันดัก
บาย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 
โอ้
เล็กแล้วเล็กเล็กแล้วตายอยู่ตายง่าย
คือให้เกิดก่อน
มันกดเกิดได้นะ
ตายได้ตาย
ครับครับแยกๆกันนะวิสาทมินวิสาท
มันกลับแล้ว
เอ๊ะดีบีไม่มาหรอเฮ้ยกิฟเจ็ตอะไรวะเนี่ย
มันเข้าไปแล้วมีตัวเข้าไป N90 เฮ้ยตัวตึงนี่เฮ้ย N90
ขอบจิตขอบตาคนรู้นักใช่ไหมผมน้ำหนัก
อุ้ยดีบีแฮมเมอร์ครับ หนักอะตัวเนี้ย
แฮมเมอร์เนี่ยหนัก
อยู่หลังหิน โซเบกโซเบกอย่างเดียวผม
ตัวเข้าไปละเตะได้ไหมเนี่ย
เตะไม่ได้ <laughs> เฮ้ยหญิงหญิงมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เนี่ยมันตรงนี้เลย
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้โดนมันดักหน้าเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วเดี๋ยวกดเกิดเลยโอ้ใช้ใบชุบ3 อันเลยเหรอตึง
ผมโดนอะไรไม่รู้
บาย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 
สตัน
โอ้ตายว่ะ
โดนได้
ทำไมตีไม่ติดเลย
มีใครเกิดไหม
ผมกดเกิดไปแล้วครับ
มีปีศาจในหินมีปีศาจในหิน
แม็กแฮมเมอร์
ปีศาจในหิน
จริง
ไม่เข้าเดี๋ยวต้องใส่
โอ้แตก
แตกแตกแตก
โหดมากโรยโอกาสมันไม่ได้มีตัวเดียวทีตะกี้
มารวมก่อนมารวมก่อนไหมโอ้มี
รวมก่อนมันดักแถบไปข้างหน้าแล้ว
ปีศาจมีปีศาจ
โอ้โห
โอ้แรงแท้
แรงจัด
หนักหนักอยู่นะ
แกตีฉันเป็นเลย ให้มันลุกกันใครจะตายก่อน
เข้ายากแล้วทีนี้
หน้ากากฟอส ฟอสนานมากมันนานขนาดนี้ละ
ไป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 
เฮ้ยอะไรวะ
Nonnoi อยู่ไหน
ผมเดินพยายามเดินผ่า ครับ
ฝ่าฟอส
เดินเดินเดินไปมันฟอสเยอะมาก
โอ้โห
โอ้ฟอสโคตรเยอะมีวิสาน
ต้องเดินไปอีกทางหนึ่งอีกทางหนึ่งจะดีกว่า
เอ้า N90 เขาเปลี่ยนอาชีพแล้วเหรอ
ใช่ใช่เปลี่ยนนานแล้ว
นี่จัดการ
เขาเป็นพระนี่
เอาไปเอากันไหมครับ
เข้าไม่ได้โอ้แข่งโคตรนานอ่ะ
นานมากเรารอคนอีกหน่อยผมว่าต้องรอคน
มีวิสานมันเข้าไปแล้ว Nonnoi
เอาเหรอโอเคงั้นผมจะเข้าไปด้วย โอ้โห
ดีบีได้บ้านใช่ไหม
ได้ดีบีได้บ้าน
ใช่ครับ
ดีบี
เข้าไปตายเลยครับเอ้ยมีวิสาเข้าไปแล้วเหรอไม่เห็นเลย นัวเลยครับ
มันก็ไม่ยอมกันนะจะว่าไปก็
โดนอะไรอะโดนลาบโอ้โหเอ๊ะแปลกๆเฮ้ยโอ้โหโดนทุกอย่างเลย โดนฟอส อันนี้นี่เราพอเดินได้อยู่นะคือเหมือนต้องให้มหนึ่งเขาเดินนำไปก่อนนะ จะได้ไม่ขัดกัน แต่มหนึ่งก็น่าจะตีไม่แตกนะผมว่าเราต้องเข้าไปบวก
ปิด
จังหวะสองอ่ะอาจจะดีกว่า
รวมหน้าบ้าน
มันโดนมันจะโดนมิดวิสา
เอาอะไรเนี่ยเอาเลยเราเก็บก่อนเลยครับ โอเคหมดเอาไป
เอ้ยเดินมารวมกันได้แล้วนะเดี๋ยวแซนให้
มาไหม
ไหวไหม เฮ้ยมันออกมาแหลมมันออกมาแหลม
เอานะ
ออกมาก็ตายดิ
เดี๋ยวผมไม่มีใบอ่ะ13 วิ13
อ๋อโอเคได้รอ
ช่วยอะไรได้
โอ้เกิดมันกดเกิดเลือนเข้า เฮ้ยมันมาอีกแล้วมิดมาต่ออีกแล้ว
เราช้าแล้วเดินมันปิดเลยดิ
ไม่มีมานาไม่มีมานา ตัวแข็งมากเลยเนี่ย
โดนอะไรวะเนี่ย โดนใบ
ตัวมันแข็งมากเลยนะจะว่าไปอ่ะ
เอาไหมต้องเข้าแล้วไหม
เจอใบ
ตามเข้าไปเลยไหม อ่ะผมเข้าเลยนะ
เข้าปะ
ไป
ไม่มีใบว่ะ
2 3
โอ้โห แข็งเป๊ก
จนฟอส
ฟอสรัวๆโอ้โหฟอสรัว
มีเกิดไหมมีเกิดไหมครับมีเกิดไหมมีเกิดไหม
มีเกิดไหม
มี
ต้องเกิดถ้าจะเอาอ่ะต้องเกิด
เกิดนะเดี๋ยวนับ1 ถึง 3เกิดพร้อมกันนะ
โอเคครับ
1 2 3เกิดครับ
กดแล้วครับ
ไป โดนไซเรนน่ะมันขึ้นไซเรนเนี่ย
ฟอสรัวๆเลยครับ
มันกำลังจะไปสมทบแล้ว
ฟอสยาวมากเฮ้ย คืออะไรอะ
มาสโตนอ่ะ โดนสโตนนี่คือ
โดนฟอส
จบเลยนะ
เออเราเกิดก็ได้ครับไม่เป็นไร
บุกใหม่ครับบุกใหม่
บุกใหม่บุกใหม่ไปยัดไป เหมือนโดนมัดมือมัดเท้าอ่ะแล้วก็โดนเคี่ยน ไม่รู้ทำไง
เสกไหมเสกเข้าไปแลนก่อนได้ไหม
ยืนให้เขาตีอ่ะ
ที่เรามีเสกแล้ววะกิวเราตั้งแต่เหมือนครั้งที่แล้วเลยก็ไม่มีนะที่เคยคุยกันนะว่า ไม่มี
ไม่มีเสกเลยไม่มีที่ต่อเข้าไปแลน มันโดนกับดักเยอะอยู่
วิมหนึ่งนี่แรงอยู่นะ
เราต้อง
หน้าห้องหิน
เอานะ
ไม่กี่คนเอง
ผมเดินออกผมเดินออกผมเดินโยงหนีเลยผมเดินโยงหนี
ต้องมุดเข้าไปหรือเปล่า
ผมเข้ามาแล้วนะเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยผมเข้ามาเคลียร์แล้วเข้ามาเลย เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เข้าออกซ้ายเข้าแล้วไปซ้ายเข้าแล้วไปซ้าย
มหนึ่งเข้าตามตูดนะ
ไม่อยู่ถึง
เข้าแล้วไปซ้ายผมดึง ผมฟาดหินอยู่ ผมฟาดหินอยู่ ฮิวได้ฮิวนะฮิวได้ฮิวหน่อย ผมฟาดหินอยู่
ตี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 อุ้ยเชี่ยมิสามาเหรอวะ
โอ้ตาย
อีกนิดนึงอีกนิดนึงไปได้เราได้ปะ
ได้ป่ะเราได้
ได้
ยังเดี๋ยวผมเกิดเดี๋ยวผมเกิด แล้วคราวนี้กันไงอ่ะ
ก็กัน
กันไงเดี๋ยว
นี่ไงหญิงหญิงผลิตแถบอยู่
ตรงนี้แหละโอ้ยากตรงนี้แหละโอ้ยลืมเลย
หญิงหญิงผลิตแถบอยู่
ไม่ได้เสิร์ฟ
ผมรอเก็บไอ้พวกที่
มาแล้ว
เข้ามาแล้วกัน
ตีไม่ค่อยเข้าไม่เข้าเลยอ่ะป้า
โอ้โห ทั้งอึดทั้งไว
มินมันกำลังจะเข้ามาแล้ว
โอ้โหแม็กแฮมเมอร์มันตีแล้วมันก็เดินถอยไป skill รอ cooldown นะ
มัน
ตีอยู่ครับตีอยู่
ลุม
คนนี้แหละที่
แฮมเมอร์ไอฮาร์เมอร์
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วหลบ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 มิดหน่อยหลบมิดหลบมิด
เข้าไปแล้ว
เข้ามาปล่อย skill แล้วไปเลยอ่ะ
อุ้ยโดนอะไรวะแรงจัด
เฮ้ยมันกดเกิดกดเกิดไอ้แม็กกดเกิด
เนี่ยสงครามกดเกิดว่ะ
เล็กเล็กแล้ว
ทีสามมัน
โอ้โห
40,000เข้าที่40,000 30,000
โดนอะไรเนี่ย
โอ้โหทำไมมันเด้งเลือดแรงจังอะ
ใช่ใช่มันเด้งเลือดแรง
โอ้ยเดียวตายเลยอะ
เด้งเลือดแรงมาก
ไหวว่ามันจะตาย
ไม่ไหววะ
เฮ้ยมันจะตายอยู่
เดี๋ยวผมชุบอีกทีผมชุบอีกที
มันจะตายมันจะตายมันจะตายแต่ผมมาตายก่อน ตายตามรอบแล้วนะ
เลือดเด้งจัด
โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันตายแล้ว
โอ้โห
มันจะตายแล้ว
เหมือนจะตายแต่ไม่ตาย
มันตายมันก็เกิดได้อย่าลืม
เขามีโอซี
ทำไมมันพิมพ์
เดี๋ยวผมโดน stun ผมโดน stun รอ มันแตก
มันเล็งหัวเราอยู่ <laughs> โคตรเหี้ย
แตก
ไล่ตบเรียงตัวเลย <laughs> ไม่ตาย
คนเดียวเลย
เรื่องเยอะ
อ๋อมันมีแต้ม
ผมโดนอะไรสอยไม่หยุดเลยวะ <laughs> บินพิศาจ เอ๊ะมันยังไงเนี่ย ขัดแข้งขัดขาเราปะเนี่ย
เหมือนไม่มาช่วยตีอ่ะเหมือนมาช่วยขัด
พร้อมกันยัง
มาแล้วมาเลย
โอ้จะมอง
เอาไหมเอาไหมพอไหมเข้าไหม อ่ะผมเข้าไปก่อนผมเข้าไปก่อน
ตัวอยู่แล้ว
โอ้โหติดหมดทุกอย่าง อะไรวะนะ
ผม
ถูก
ตามโอ้โห
ชกด้วยมั้งเนี่ยอะไรไม่รู้ เยอะเนาะ
เยอะเยอะเยอะครับเยอะ
เนี่ยมีวิสามาอยู่อย่างนี้เลย แปลก
ๆประตู
ทะเลาะกับหมอหนึ่ง ตาย
หมอหนึ่งก็สู้ไม่ถอยเหมือนกันนะน่ะ
แม่งปิดตูดเราเลย
เข้าเลยนะ
ไฟก็ยังไม่มาร้อนมากเลยอ่ะ
เข้านะเข้านะเข้าเลย เข้าแล้วก็ติดโฟนแล้วก็ตูม
มีใครล้มมวยวะเนี่ย
เห็น90
ส่งให้หัวดูเอาหัวบอกให้กินระหว่างดูหนัง ดูว่า
ปกติผมได้ยาม่วง
โอ้โห เท่าไหร่วะตะกี้1 ล้านมาเนี่ย เนี่ยมีวิสาเขา ชัดเลย แปลก คือปกติถ้าสามเศร้าจริงๆมันก็ต้องแบบแข่งกันตีบ้านใช่ไหมอันนี้คือมิดก็คืออยู่วงนอกตลอด
ไม่เอา แล้วไงไม่เข้าแล้วไง
ไม่เข้าแล้ว
ฆ่ากันอยู่ข้างนอก
เรายกอัด skill มันเวอร์จังวะมีแสงวิบวับเต็มไปหมดเลย แสบตา
เล็งก่อนเล็งมิดวิสากัน พร้อมไหมพร้อมไหมนานมากไม่ได้ พร้อมแล้วบอกนะครับ
มิดมาแล้ว
เอาเข้าเลยไหมเข้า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 
เข้าเลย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 สวนทาง
แม็กแฮมเมอร์โอ้โห
เดินได้3 9
ชุบไหมชุบไหมกี่นาที
ชุบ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 
ชุบนะชุบนะชุบ
พร้อมกันพร้อมกัน
ผมมีชุบปะวะ
1 2 3ชุบครับ
เฮ้ยเกิดได้ไป เฮ้ยโดนอะไรวะน่ะโดนฟอส โอ้ยแต่ผม1-1กับแม็กแฮมเมอร์ไม่ไหวว่ะ
ผม stun รัวๆเลย
เพราะว่าเขาไปปิดคอตลอดเลย
โอ้ลูกพี่ stun อะไรมันจะติดขนาดนั้น ทั้งใบทั้ง stun เกินไปแล้ว
เฮ้ย ข้างในเหลือน้อยแล้วนะ
ผมเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ
ผมตุย
เอ้า
ตุยเย่
โอ้โหโดน
มันไม่ได้ขยับเลยอ่ะ
โดนฟาด มีขี้เป็ดทั้งนั้นเลยว่ะ <laughs> ไม่ไหว ครูสองไนท์สอง
อะไรยัง
ตามมีตามเกิดนะ
หมดละ
โอ้ยจิกเข้าไปแล้วกันเข้าไปแล้ว
โอ้ตาย
อ้าวเอ้ย
ตายแหลมไหล
โอ้ ไม่ได้ขยับเลย ยากมากจริง เวลาเขาบุกกันยังไงอ่ะเจออย่างเงี้ย
ทำไมเราดูบุกยากจัง
กิวเราไม่มีเสกไปเคลียร์กับดักอ่ะ
มันต้องมีแลนอ่ะแบบเข้าไปแลน
ต้องมีแรงเข้าไปเคลียร์กับดักก่อนแล้วก็เอาคน damage หลักเข้าไปตบ
พอวัดได้
เฮ้ยนี่ไงมีคนแลนใครแลนวะนะ กิวนู้นเหรอ คุณบิ๊กไง
เสกเราดิ
คุณบิ๊กแลนได้ แต่ประเด็นก็คือมีนี่ไง
กิวเรามีเสกด้วยเหรอ
Sorcerer เนี่ยใช่ไหม ไอ้ดิ นี่เขารอวางกับดักเต็มหมดแล้วผมรู้สึกได้เลย เหลือกี่นาทีเนี่ย3 นาที
อันนี้ถามจริงป่ะเนี่ย
หรือประชดอันนี้ถามหรือประชด
เอาไงจ่อแล้วเข้านะเฮ้ยคุณบิ๊กเข้าแล้วไป
ก็มีคนสละเสียสละเข้าไปล่อกับดัก
เออได้อยู่นะเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ตาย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 
โอ้ตายที่หินเลย
โอ้โห ดูงานอย่างที่บอกเอ้ยแล้วคุณวุฒิอยู่ไหนเนี่ยเสียวุฒิ เสียวุฒิหาย เสียวุฒิหาย
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่โดนอะไรเปล่าไม่รู้ที
อู้แรงแรง ใคร ครูเสนเนี่ยตอนแรกโรยโยกาไม่มีคนเล่นนะหลังๆเหมือนฮิตนะผมว่าฮิตเลยแหละ จำจังหวะที่เราสู้กับไอ้แม็กแฮมเมอร์ได้ป่ะคือเราช่วยกันตีเยอะมากเลยนะเกือบทั้งกิวอะเอาไม่ลงเลือดมันเด้งคือมันมี skill เด้งเลือดอยู่ผมไปสืบมา
มันหนีเหมือนรอ cooldown skill อะ
ถูก
หนีแล้วเข้าหนีแล้วเข้า
ใช่มันเล่นเป็นสไตล์แบบ hit and run ตัวเนี้ยนะ ต้องเรียกว่าอาชีพนี้เนี่ย
ตีก็แบบกว่าจะตายก็ยาก
ใช่ใช่
ตัวมันถึกอ่ะ
เนี่ยคือปกติในวอลเลือดมันเด้งไม่ได้ดิเราปั๊มสู้ไม่ได้นึกออกป่ะแต่ไอเนี่ย skill มันเลือดมันเด้ง เนี่ยแต่แกเลือด300,000ขึ้นมา1 ล้านเนี่ยเลือดเด้ง700,000ทำไปได้
มันมีอมตะ5 วิหรือเปล่า
โอเคครับผม
แล้วโอเคครับขอบคุณทุกคนนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ